รดน้ำดำหัวป้ารัตนานะ
ไม่ต้องทำนะเดี๋ยวตำรวจก็จะแอบอยู่บริเวณรอบๆบ้านพระสงฆ์สั่งมา
เพราะวันนี้วันสงกรานต์ป้า
มึงทำตัวมึงเองสิ
ไม่วันสงกรานต์นี่ผมใช้แป้งหอมนี่นะครับทุกคน
ไม่ต้องเลย
นี่นะ เราใช้แป้งหอมนะนี่ใช้แป้งหอม เนี่ย พ่นมังกรก่อนป้าผมรดน้ำดำหัวให้มังกรมันพ่นก่อนเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่หัวเนี่ยผมใส่หัวผมเนี่ย ผมก็ใส่หัวผมอ่ะแป้งก่อน แป้งก่อน
เต็มหน้าเลย
ไม่ใช่ มันต้องเอาแป้งหอมไงป้านี่อ่ะคน ช่วยคน แล้ว เอามือช่วยคน
ไม่คนหรอกไม่คน
คนดิช่วยคนนี้นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะให้คน FC ละทาแป้งป้าไง
ไม่ต้องทานะ
วันสงกรานต์ไงป้าเร็ว
ไม่สงกรานต์หรอกเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
เร็วดิช่วยดิ
พระสงฆ์สั่งเลยเดี๋ยวตำรวจมาแอบแล้วนะ
ช่วยดิป้า ให้แป้งมีอีกไหมแป้งไม่น้อยมันน้อยเนี่ยเอามาใหม่กับปกเลย เร็ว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 เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม
เปียกชุดเลยนะ
ก็รดน้ำดำหัวไงป้า
โอ้ย
ไปใหญ่หินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีตำรวจมาพระสงฆ์สั่งไม่ลดหรอก
ช่วยผมมากเร็ว ป้าเขารดแบบนี้อาญาติรดแบบนี้ไงป้า
ชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
ป้ารดผมเลยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอ่ะจับรถมาอุ้ย ไม่ใช่ป้านั่นป้าตบผมไม่ได้รถ ป้าแบบนี้แบบนี้นี่
โอ้ย
รถแบบนี้ไง
ไอ้แม่เย็ดเด็กพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลย
ป้าอย่าตบดิ เนี่ยแบบนี้แบบนี้
มาทาหน้ากูทำไมล่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยสาบใส่หน้าเนี่ย
ไม่ใช่แบบนี้ป้าอย่าหิน ตีนะตีนะตีนะ
ที่ทำกูสิ
เอาหินลง
คนจะมายิงแล้ว
เอาหินลงเลย เอาแป้งมา อย่าเอาหินแกออกก่อน
แม่เย็ด
นี่
จำเลยได้
ฮะ ทำอะไรไม่ได้ รดน้ำดำหัวไงป้า
อย่ามาทำกูนะกูอยู่เฉยๆเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นวันสงกรานต์ ป้าเดี๋ยวผมก็ให้ป้ารถผมไงนี่ไงป้าเนี่ยแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องมาทำกู
เนี่ยแบบนี้ ป้า เอาหินทำอะไรเนี่ยเอาเขาใช้แป้งเขาไม่ใช้หิน
เดี๋ยวมีเพื่อนพี่โนดมาแอบยิง
เอาหินหรอก
พี่ลงพี่ลงพี่ลง
ยังไม่
เอาลงเอาลงเอาลง
วิ่ง ป้าทำผมมาแบบนี้ทำแบบนี้
ไม่ทำหรอก
ก็ให้ทำแบบนี้ไง
แต่ดอกต่อก็ได้
ไม่ใช่ป้าสะบัดแบบนี้
แล้วมันสะบัดหน้ากูทำไมเล่า
ก็มันรดน้ำดำหัววันสงกรานต์
เนี่ยเดี๋ยวมีพระส่งสัญญาณมาแล้วจะมีคนมาแอบยิงเพื่อนพี่โนดเยอะ
เอาแป้งทาก่อนแป้งทาก่อนตรงกลาง
ไม่สนใจแล้วกูอยู่เฉยๆไม่ให้ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
มาทาบนหัวผมไม่ได้ปาบนหัวป้าป้าก็ดูดิ เนี่ย เนี่ย สงกรานต์เดี๋ยวอวยพรให้ FC ทุกคนนะป้ากำลังอวยพรแล้ว ป้ากำลังอวยพรใช่ไหม ป้ากำลังอวยพรใช่ไหม
ไม่ต้องมาถามกูหรอกเขาส่งมือสับละ
ไม่ต้องถาม
พวกไม่ใช่คนจริงบ้านรัตนานะเขาทำพิธีกันที่วัด
อย่ายากเอาขี้เหนียวแป้งขี้ผายเลย
มันมีแต่แมงเย็นเดี๋ยวจะแสบตา
แป้งเย็นมันไม่เป็นไรมันจะแสบตาไม่ได้เข้าตา แป้งเย็นเนี่ยที่สงกรานต์นะแกขี้เหนียวแป้งขี้ผายเลย
มันแสบตา
มันไม่แสบนี่ป้าอ่ะคนเชื่อกับผมคน นี่ขออนุญาตนะป้านะ
ป้า
เด็กคนนี้
ไอ้แม่เย็ด
อะไรป้า
ไม่สนใจแล้วกูอยู่เฉยๆไม่ให้ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
มาทาบนหัวผมไม่ได้ปาบนหัวป้าป้าก็ดูดิ เนี่ยอ่ะเนี่ย สงกรานต์เดี๋ยวอวยพรให้ FC ทุกคนนะป้ากำลังอวยพรแล้ว ป้ากำลังอวยพรใช่ไหม ป้ากำลังอวยพรใช่ไหม
ไม่ต้องมาถามกูหรอกเขาส่งมือสับละ
ไม่ต้องถาม
พวกไม่ใช่คนจริงบ้านรัตนานะเขาทำพิธีกันที่วัด
อย่ายากเอาขี้เหนียวแป้งขี้ผายเลย
มันมีแต่แมงเย็นเดี๋ยวจะแสบตา
แป้งเย็นมันไม่เป็นไรมันจะแสบตาไม่ได้เข้าตา แป้งเย็นเนี่ยที่สงกรานต์นะแกขี้เหนียวแป้งขี้ผายเลย
มันแสบตา
มันไม่แสบนี่ป้าอ่ะคนเชื่อกับผมคน นี่ขออนุญาตนะป้านะ
ป้า
เด็กคนนี้
ไอ้แม่เย็ด
อะไรป้า
โอ้ย
ไอ้ยักษ์หาเนี่ย
ทำกูอย่างนี้นะชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นพี่โนตแอบยิงมึงน่ะ พระสงฆ์สั่งไว้อย่างนี้เลย
ป้าอย่าเล่นหินดิ ก็แบบนี้ไง
มาจัดหน้าเราเนี่ย
อ่ะ ป้าก็เอาจับตรงนั้นดิอ่ะ
ไอ้แม่เย็ดไอ้ควายขอพระจัดการให้คนมาแอบยิงมันเพื่อนพี่โนตเยอะเลยตำรวจ
โอ๊ย ป้าไม่เป็นเทศกาลสงกรานต์เขาเรียกว่า
นี่มาเทเราเต็มตัวเลยเนี่ย ไอ้ควายดองเงียบตายเร็ว
สงกรานต์ไงป้าสงกรานต์สงกรานต์
พระจ๋าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหนูด้วยเถินตามที่คนบ้านใต้พูดกันเยอะเลยตอนนี้
สงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ไงเดี๋ยวทุกคนนะเขาจะต้องมาอาบน้ำป้ากันนะ
ไม่ต้องกูอาบเองนะไอ้ควาย
เดี๋
มาอาบเอง
ยวต้องให้ทุกคนมาลดป้าเอาหินลก
อย่า
ทุกคนเลยเดี๋ยวตำรวจมากับพี่โนดเยอะเลย
เอาหินออกนี่แล้วทำมือแบบนี้ผมจะรดน้ำให้
มึงไม่ต้องมาสั่งกูนะไอ้ควายดองกูไม่ทำ
ทำแบบนี้เร็ว พนมมือดิ พนมมือแบบนี้ เร็ว อ่ะผมจะรดน้ำมือให้ ไม่ใช่ ป้า
อย่านะกูนั่งเฉยๆตรงนี้ทำได้ไงล่ะ
อย่าไม่
เดี๋ยวมีตำรวจมากันเยอะ
จะเล่นกูและอย่านะป้าทำแบบนี้ไงป้าทำแบบนี้ไงป้าทำแบบนี้
หัวเปียกหมดเลยเนี่ย
มันยังไม่ได้เปียกเลย
โอ้ยนี่ทำเลย ไอ้ทำอย่างนี้ขอพระจัดการ
อย่ายากแกต้องเอามือแกทำแบบนี้แบบนี้จะได้อ่ะแกฟัง
ลงโทษอย่างหนักอย่างหนาเกินไอ้สัส
แบบนี้แล้วให้ทุกคนรดน้ำที่มือ
ใช่
โอ้ยมาทำกันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เอาอะไรแบบนี้
ชีวิตจริงขอพระบัญชาการความเป็นจริงให้คนมาแอบยิง
พี่ไปนั่งรอตรงนู้นก่อนนะ ห้ามเข้าห้ามเข้าไปทางนู้น
เฮ้ยอย่าอย่าพูดดีอย่า
ไม่ใช่ห้ามเข้าด้านนี้ไงเราจะเข้ามาด้านนี้ แล้วก็เดินด้านนู้น
ให้ไปลงมือให้ไปลงมือไม่เป็นไรให้แกไปลงมือเลย
ป้าทำอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยป้า ฮะ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดขึ้น
เอาทุกคนไล่มาทีละคนเอาวางจะรดน้ำดำหัวให้ ไม่ใช่ผมจะรดน้ำดำหัวให้
รถค่ะ
สงกรานต์ไงสงกรานต์
โอ้ยมึงทำกูกันอย่างนี้ได้ยังไง
มันสงกรานต์ป้าเป็นผู้ใหญ่นี่แบบนี้
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
อายากแกเอาทุกคนมา
โอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เร็ว
เดี๋ยวตำรวจมาแอบยิง
ทำไมป้าเรื่องมากเลยเนี่ย
โอ้ยดูเนี่ย
โอ้ ป้ามือเอาออกมาสิป้า
ก็มือออกมาดิ
ป้าออกมาไปย่าไปดูจิ๋มดิเอ้า
นี่ดูที่นี่ทำเราอย่างนี้
ป้า
อ่ะป้าแป้ง
เนี่ย
เอามือออกมา
ก่อน ทาแป้งก่อนป้าเอาหินแล้ว
ปะแป้งปะแป้ง
ไม่เล่นหินป้า
มึงมาทากูอย่างนี้ได้ไงล่ะไอ้
ไม่มันเป็นสงกรานต์
ควาย
เอา
ป้าอย่าเล่นหินสิ
ไปทีละคน
เอาหินออก
ของชีวิตจริงเกิดขึ้น
ไปผัดกัน ป้าเอาหินออกจากมือ เอาหินออกจากมือ ป้าไปไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดขึ้นแล้ว
ป้า มันสงกรานต์ไงนี่ ป้าทาแบบนี้ไงป้าทาแบบนี้แล้วป้าก็เอาแป้งทาแป้งทุกคน
เอามือมา
เออ
อย่างเงี้ยป้า
ป้าแล้วก็เอาแป้งทาทุกคนแบบนี้
เปียกมาเปียกมา
ไม่ป้าก็ป้า
มาลูบหน้ากูทำไมได้ไอ้ควายเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
ทีละคนทีละคน
ป้าขอพร
ขึ้น
มาดิก่อนป้ามึงเอาหมวกเอากัน
หน่อยป้า
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนา
ป้าก็เอาแป้งอ่ะจิ้มทุกคนอ่ะ ไอ้เปียกเข้ามาเปียกเข้ามา
ป้ามือเอามืออย่างนี้
กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่มึงก็ไม่เป็นไอ้เปียก มึงออกมาเข้ามาป้าดู นี่แล้วก็จิ้มหน้าน้องแบบนี้อ่ะ
ไม่จิ้มเลยครับ
เร็วแบบนี้ป้าแบบนี้เร็ว
จะจิ้มไปสิ
ป้าต้องช่วย
เอาหน่อยป้าเร็ว
นี่จิ้มหน้าเร็วดิ
ขอพรหน่อยป้าอ่ะ
เอาจะยากเข้ามาเขาจะให้พอเร็ว
โอ้โหที่จะเข้าไป
จิ้ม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 เลย เอาเลย หนักไอ้คนเนี้ยมันเล่นป้าทำ
ป้าเอาได้นมหน่อยป้า
ดีมากเอาเข้ามา
โอ้โหมันแค้นยังไงก็ไม่รู้
มึงเข้ามามึงเข้ามาเร็ว
ก็มันให้จิ้มถึงเนี้ย
ป้าเอาได้น้อยหน่อยดิ
ไม่อยากจิ้มเลยนะ
ไอ้บ้านมา
พระทำโทษไอ้เหี้ยอย่างหนัก
ป้าจิ้มทุกคนไอ้อ้อยเข้ามา
เดี๋ยวมากันแล้วตำรวจมาแอบกันแล้ว
นะ
ป้าให้พอแล้วเร็ว
อะไร
ไป
เอาไปสิ
เอาบ้านบ้านไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาเข้ามาเข้ามาอ่ะป้าจิ้มเลย
ปวดแค้นยังไงก็ไม่รู้
เยอะๆป้าเยอะ
จิ้มเลย เยอะๆเลย
ขอให้เป็นคนดีตลอดชีวิตได้ดีมีสุขไอ้นี่ให้ขอให้เป็นคนเหี้ยตายเลย
เข้ามาเร็วใครไม่เข้าป๊อปมาเร็วเร็วให้พรทุกคนเร็ว
จิ๊ดมาจิ๊ดมา
ขอพรหน่อยนะจ๊ะ
ปากเยอะๆแบบนี้ดิป้า
ทำพูดอย่างนี้นะ ไอ้นี่จะตายเร็ว
ไม่
พูดอย่างนี้เลย
มันต้องทำแบบนี้เยอะๆแบบนี้ป้าเยอะๆแบบนี้
โอ้ ป้าทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมป้าทำอย่างเงี้ยป้า
นี่มันน้อยเกินไม่ใจเย็นเราเก็บนี่ป้าเอาเยอะๆเอาไว้
ไอ้แม่เจ๊ มากเลยเนี่ยดูดิ
เอาคนที่ขาใหญ่มาเร็ว เร็วเอาป้าทุกอะไรทุกคนเลย
พี่แจม ออยนิดเดียวเองออยนิดเดียวเองอ่ะ
เอามาเลยมาเลยเอาเข้ามาป้าให้พอเร็วเอาแป้งทาก่อนเอาแป้งกินก่อน
พระทำโทษไอ้แม่เย็ดคนนี้
เอา ทาหัวมันเอาทาหน้ามัน
ให้ตายเร็วให้คนมาแอบยิง
เร็ว ให้พรให้พรนะ
โอ้
น้อยไปป้า
บอกแล้วนะให้ได้ดี
ไอ้เดียวเอาเรียก FC มาขอพรเนี่ย
อันนี้ FC มาขอพรเนี่ย
เอาพี่ออยมา
ขอให้ได้ดีถูกหวยวันที่หนึ่งขอให้นี่ตายเร็ว
เอา
FC พูดดีใช่ไหม
เอาแป้งทาเขาหน่อยพี่ออยมาเมื่อไหร่
ดูดิ
ช้างเย็ดปากสักกระเบือทั้งนั้น
ดูดิดูดิ ที่กับเราเนี่ยโปะ
แสบหน้ามากเลย
ที่
FC นะเนี่ย
ที่เราโปะมันแก้ไงก็ไม่รู้
โอ้ยแสบมาก
ดูดิแต่ที่
เอาทาแป้งเจิมหน้าเขาดิ
FC ทำ
เติมไปแล้วเนี่ย
ป้าลำเอียงเนี่ย
เจิมอีก
ไอ้สัส
ป้าลำเอียงเนี่ย
เฮ้ยอย่าด่า
นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่โนดก็จะมาจริง
สงกรานต์อย่าด่า
นี่แหละพระจัดสรรแล้ว
เอา
อันนี้ลูกตาอร่อยนะ
ไอ้หนูเข้ามา
แสบหน้ามากเลย
ตอนนี้มีลูกตาไม่ดิลูกกระไป
อะไรอะลานนะ
โอ้ย
โอ้
ลานน้องลานมึงนี่
จำได้ จำได้เอา
นี่แสบหน้ามากเลย
เจอไหมตาเร็ว
อันนี้เดี๋ยวให้หลานมัน
นี่หลานผมเอา
หลานมันหลาน
หลาน
หลานผมเลยเอาเจิม
หลานสาวมันหลานสาวมัน
พระทำโทษไอ้นายเฮียจริงนะ
ไอ้ตาเคยไปทำงานอยู่นั่นแหละ
อยู่ที่พี่อ๋อยแหละอยู่ที่เดียวพี่อ๋อย
แสบตามากเลย
อ๋ออยู่ลาลี
โอ้ย โอ้ย
เอาเป็นอะไรป้า
โอ้ยไอ้นี่มันเข้าตานี่มึงเนี่ย
อะไรเข้าตา
ผีเข้าใช่ไหม
เอาใครไม่เจิม
เอ้ยยัง
เอาไอ้บี เร็ว เร็วเร็วไอ้จิ๊บเร็วเร็วไม่เอาน้ำสาดแม่งพวกเนี้ยพวกมึงเรื่อง
โยโยโย โยมาป้าถือแทนให้
ได้ถือกล้องอยู่
เอ๊ะอย่าเขาอ้างเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
แกมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
แกมา
โยไปเร็วที่เอา
เนี่ย
เร็ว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 
ยังไงเร็วเร็วไปเร็วเร็ว
ป้าเจิมหน้าเจิมหน้าทุกคนเอา
ไปเร็วเร็ว เร็วอย่าโยอย่าเรียงอย่าเรียง
รัตนา
มาเร็ว เจิมเร็ว
ไอ้นายเหี้ยมันสั่ง ให้มันตายเลย
อะไรของมึง เร็วเร็วเร็วโดนทุกคนแหละ
โดนทุกคน
โอ้ยแสบตามากเลย
เอา
ไปทาผมทาป้านะ
อย่าเอาหิน มาเอาหิน มาเอาหิน
เดี๋ยวก่อน
เอาตาเจิมไปเขา เจิม
ไม่เติมอะไรกูล่ะ
เดี๋ยวนี้เอาโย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 ให้เขาเจิม
ตามนี้ขอให้มึงตายเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
ป้า
หิน
วาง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 
กันเยอะ
ไม่เล่นหิน
วาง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 
เอาไอ้บีมา
ดีมา
ดูป้าวันนี้มันแกล้งป้าเยอะดูดูเฮ้ยดูว่าป้าแกจะเจิมไม่เยอะใช่ไหมอ่ะป้า
เออ เนี่ยป้า ป้าเอาให้โยนะ
เจิมหน่อย
เต็มหมานี่
เจิมแล้ว
นี่
เจิมแล้วเจิมหน้าน้องหน่อย
มึงไม่ต้องมาทำท่าอย่างนี้
เร็วสิ
กูต้องมาแอบยิงพวกมึงจริงกันเต็มเลย
แบบมาใส่ได้เยอะ
เพื่อนพี่โนด
เอ้ยพี่อ๋อยทำไมพี่นี่แกแงกหรือว่าพี่
เอา
เอ๊ะ
แกมากเลย
ป้าขันนี่น้องไง
เยอะดิ
โชคดีเยอะแล้วเนี่ย
มันชอบแกล้งป้าตัวเนี้ย มันชอบแกล้งป้า มันชอบแกล้งป้า
ไปพอละ
มันชอบแกล้งป้า
ไม่ต้องเลย
โย โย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 เลย
มึงทำอย่างนี้นะนี่มีคนมาแอบมองและตำรวจยืน
โย
ไอ้จิ๊บมา
กัน
จิ๊บไปเร็วจิ๊บยังจิ๊บยัง
ไม่ได้พวกเวรพวกกรรม มึงให้มึงแย่งป้าเยอะป้าคืน
ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวพา FC มาอีกเนี่ย FC เขาชอบกันมากเลยเดี๋ยวพา FC มาหาป้ารัตนานะ
พี่โนดด้วย
จ้า
ป้าจำหนูได้ไหมได้
อีกตัวนี้ไอ้ตัวขโมยเงินป้า ป้า
ไม่ใช่นะ
เร็วเร็ว
จ้า
เจิมหน้า
ไอ้นี่การขอให้ตาย
โย
เจิมหน้า
โย
เยอะๆ
ให้พออย่างนี้ดีแล้ว
มาเฮ้ยมารัตนายพรเร็วสงกรานต์
มาเข้ามาป้อมเข้ามาป้อม
เร็วเร็ว
ป้อมออฟเข้ามา
เร็วเร็วเร็ว
ถอดรองเท้าให้ด้วย
เอา
อืมก็ให้เกียรตินะจ๊ะ
มาเร็ว
อืม
เติมหน้ามันเลยเยอะๆแบบนี้เยอะแบบนี้ไง
เนี่ยเออเออ
ทำก็อย่างนี้ทุกคนเลยก็จะตายเร็ว
ทำ ต้องทำเหมือนป้า
เร็ว
เพราะสงสั่งมาแล้ว
พอละป้า
ขอนวดเยอะ
เหมือนป้ารักแค่เนี้ย
พอแล้วไป
เยอะๆอ่ะเยอะๆป้าบุญจิ้มหน้ากันมาก
เออ
จิ้มหน้ากันมาก
เออนี่เออต้องให้บอกว่าเออต้องให้บอกเก่งนี่
พระบัญชาการไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าควายอย่างเป็นจริงในบ้านเลยค่ะ ตามที่พระสงฆ์สอนมาว่าจะเอาจริง
เอาป้าเจอผมมากเจอผมมากเจอผมมาก
ไม่แตะต้องห่วงไอ้ควาย
ทีนี้ ทาแป้งไงนะ
ชีวิตจริงเขาจะเกิดขึ้น
รดน้ำดำหัวไม่ป้ามันรดน้ำดำหัว
เฮ้ยมันหนีกูได้ไงเนี่ย สัตว์เดี๋ยวพี่โนดมาจริง ศักดิ์นินมาจริง
ไม่ได้8 นาทียัง
พี่ดนัยมาจริงไม่ต้อง ไอ้แม่เย็ด
ไม่ใช่ป้ามันรดน้ำดำหัวป้าจะเล่นหินทำไม
นี่มึงมาเทกูทำไมนะไอ้ควาย
เอาเจิมคนนี้ก่อนไปมาแล้ว
เดี๋ยว
พระทำโทษคน
ไหนมานี่นะ
ไป
อย่างนี้หนักอย่างหนัก
ไป
ไว้
เอาเจิมไปหน่อยเจิมหน้าน้องหน่อยให้พร
ไว้
นั่งลงนั่งลงไปนั่งลง
เจิมเอาแป้งเอาแป้ง
ขอพรขอพร
กูไม่เอาหรอก
มันต้องเอาแป้ง
โอเคขอ
มันต้องใช้แป้งแบบนี้
ให้เป็นคนดีนะ
แบบนี้มันต้องใช้แป้งแบบนี้ เอา
พระทำโทษไอ้เหี้ยคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่
ทำนั้นจานหนูเดียวนี้เลยค่ะให้มาที่จริงที่บ้านนี้ เดี๋ยวมาจริงๆพระสงฆ์สั่งอย่างนี้
ป้า มันรดน้ำดำหัวไง เอางง
มาตำรวจมากันเยอะ
ผมทีนี้ผมเจอป้ามั่ง
ไอ้ไม้บอกเอากูมา
ไม่ใช่ไม่เล่นหินเอาหินลง
ป้า ไอ
กูจะปาหน้า
ไอ้ไม้บอกเอากู
เออ
มึง
มาใหม่